สวัสดียามเช้าจากต่างแดน ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเชียร์มาลุ้นยอดวิว หอบฝันข้ามโขงของคำหล้าเพชรลำเพลินด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆ อีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะเห็นตัวเลขเอ่อตัวเลขเก้าแสน จากนั้นคิดว่าวันพรุ่งนี้ก็น่าจะครบ น่าจะถึงหนึ่งล้านวิวค่ะ คิดว่าถึงแน่นอน วันนี้ท้องฟ้าครึ้ม ยังไม่มีแสงแดด ที่เห็นสีเหลืองนั้นคือโป๊ะข้ามฟาก ไปไกลนะคะ โป๊ะนี้ไปถึงเทพีเสรีภาพค่ะ ส่วนโป๊ะอีกลำหนึ่งรับตึกไปแล้ว <laughs> เป็นโป๊ะข้ามฟาก ต้นข้าวเม่าเนี่ย สีเหมือนข้าวเม่า ก็เลยเรียกเขาว่าต้นข้าวเม่า ซึ่งเขามีชื่อของเขาเป็นภาษาอังกฤษจำไม่ได้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจแทนคำหล้าเพชรลำเพลินนะคะ เราไปเชียร์กันต่อไปลุ้นกันต่อ ไว้พบกันใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลย และก็ขอขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ